เนื้อสดเปิ้นนุ่มบะเหนียวเลยครับหั่นมาหนามากๆหมูกรอบเปิ้นลำชิ้นเบิ่มๆเลยไส้หมูใส่มาเยอะมากเปิ้นหึ่งนักแต่แต่วันนี้ลุงปามาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่ออน ตอนนี้ลุงมานี่คิวเต็มเลย มันประมาณเที่ยงพอดีอ่ะ คนต่อคิวเยอะมากคือดีมามาก่อนเที่ยงจะดีที่สุดเนอะเปิ้นยุงจนลุงยังมากล้าอูกับเปิ้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่ออนชื่อตาจูนะพอตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วเนอะมาดูรายการเปิ้นมีเปิ้ลเลอะเลย ดูของที่เปิ้ลใส่นะครับ อันนี้เนื้อสด อันนี้หมูหมักลวกแล้ว เปิ้ลลวกไว้แล้วก็กีบใส่เนื้อมันมันจะบะตัน อันนี้เป็นเนื้อเปื่อย อันนี้เป็นหมูตุ๋นแล้วก็ไส้ตุ๋น อันนี้ก็เป็นเนื้อสามชั้นนะครับ โอ้ กากหมูเปิ้ลใส่เป็นหม้อมาหม้อเลย น้องมาเสิร์ฟแล้วมาดูกัน เหมือนโคตรกันเลยเนี่ย ใส่มาเต็มถ้วยตึงเนื้อตึงหมูเนี่ย มีให้เติมน้ำได้ตัวนี่ลุงโป๊กแคบหมูมาตัวอ๋อตะกี้เห็นในแชทถ้วยนั้นเปิ้ลใส่หมูกรอบตัว แสดงว่าหมูกรอบเปิ้ลลำ ลุงเลยสั่งผัดกะเพราหมูกรอบ แต่จะเอาใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้แบบนั้นเป็นสั่งพิเศษ บอกเจ้าของร้านเปิ้ลเลยเนอะมาดูก่อนนี่ มาเล่นมาเล่นเลยกะเพราหมูกรอบร้านนี้เปิ้ลไม่ได้โคตรนะเปิ้ลหึ่งนักแต่แต่ ถ้าไปร้านอื่น ลุงจะบอกว่า เนี่ยไม่เหมือนโคตรกัน แต่นี่เปิ้ลไม่ได้โคตรเปิ้ลใจดีเปิ้ลหึ่งนักลุงมักหมูกรอบมากินหมูกรอบกันก่อนเนาะ หมูกรอบชิ้นเบิ่มๆเลย โอ้สะใจสาวกหมูกรอบขนาดเลยวันนี้ ปาดเอ้าหมูกรอบเปิ้ลกรอบแต๊ะๆเนื้อนุ่มหนังกรอบหั่นตินใหญ่ๆด้วยสะใจถึงว่ามีคนสั่งใส่ก๋วยเตี๋ยว ผักกะเพราเผ็ดกินไข่ลดความเผ็ดสักเล็กน้อย เดี๋ยวงวดหน้าลุงก็จะสั่งหมูกรอบใส่ก๋วยเตี๋ยวเออถึงก๋วยเตี๋ยวแล้ว อันนี้ลุงสั่งบะหมี่รวมเนื้อพิเศษ ดูก่อนเนี่ย อันนี้เปิดใส่กากหมู โอ้ยเนี่ยเนื้อสามชั้นดูกันเนาะเนื้อเปื่อยใส่มาเยอะมาก เนื้อตุ๋นก็หลายชิ้นนะครับ นี่บะหมี่นี่คือลุงว่าถ้วยเดียวอิ่มได้เลยนะเนี่ย ชิมน้ำก่อนเนอะค่อยปรุงน้ำซุปเข้มข้นหอมหอมเครื่องเทศหอมสมุนไพรที่มันใส่มา อันนี้พริกมันเหมือนพริกป่นดองอ่ะบะเหมือนร้านอื่นเนี่ยมีบางร้านมีแบบนี้นะเป็นพริกป่นดองเป็นพริกน้ำส้ม แต่ก็ใส่พริกน้ำส้มเห็นน้อย ให้มันจัดจ้านขึ้นเนาะลุงจะมาใส่น้ำตาลเพราะกินหวานนักไม่ค่อยดีลุงเป็นคนหวานอยู่แล้วไม่ต้องใส่เยอะ เริ่มด้วย เนื้อสดก่อน เนื้อตัวเป็นนุ่ม บะเหนียวเลยครับขอยืนยันว่าบะเหนียวทั้งที่เปิ้ลหั่นมาหนามากๆนี่ กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มีแค่หมู ลุงจะต้องกินข้าวหมูตัว เนี่ยน้ำกระเทียมเจียวเนี่ย อืม สวรรค์ของลุงเลยเนี่ย เอาละเนื้อเปื่อย สายเนื้อต้องแบบพลาดเพราะอันนี้เป็นเนื้อสามชั้นซึ่งเป็นส่วนที่มาทำเนื้อเปื่อยล้ำขนาดคือมันจะมีมันมีเอ็น มีเนื้อ ก็ถึงห้องเนื้อสามชั้น เปิ้ลตุ๋นมาเปื่อยมาก เป็นบะเล่นเลยหันก่อน เปื่อยนุ่มดีมากๆเลยขอบอก จิ้มเนื้อแล้วเขามาจิ้มหมูกันห้อง สาวกเครื่องในหมูนะเนี่ยไส้หมูใส่มาเยอะมากตับหมูลุงชอบหมูตุ๋นเนี่ยก็เอาโคตับหมูมามันมีพังผืดมีเอ็นมีมันถ้าใครจะเนี่ยหมูตุ๋นนะบอกเปิ้ลว่าเอาโคตับหมูเนอะหมูมักกะตินใหญ่ๆโอ้ อันนี้ป้อบหันเส้นเลยหันก็เนี่ยลูกกินกับบะเล่น ถ้ามาเอาแบบลุงเนอะ กินตึงรวมเนื้อรวมหมู สั่งพิเศษไปเลยมันจะได้สะใจ อันนี้เหมือนเดิมต้องจิ้มน้ำก่อนนอกโอ้จิ้มน้ำกับกากหมูตุ้ย น้ำซุปหอม กากหมูกรอบๆดูนะครับ เส้นฮือมาเยอะมากลุงบอกแปลกใจเลยร้านเปิ้ลคนเยอะเพราะเปิ้ลใจดีคือเส้นนักคือหมูคือจิ้นโอ้ เนี่ยสาวกไส้นะครับเปิ้ลใส่ไส้มาฮือเยอะมากนี่แล้วก็ไส้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ตับก็มี เอาละลุงมักไส้ ลุงจะกินไส้ก่อน หันก็ ไส้ล้วนๆ ก็เลยลวกเส้นได้ดีมาก อันนี้เป็นตับห้องตับหมูเป็นลวกมานิ่มดีบะแข็งกระด้าง กินลูกชิ้นมาหน่อยเหรอ วุ้นก็เป็นใหญ่ นุ่มพอดี ตามมากินกันเนอะอาหารตามสั่งก็มีเยอะแยะเลยนี่ลุงสั่งกะเพรานี่จานแบบเล่นมีคะน้าหมูกรอบมีผัดซีอิ๊วมีหลายอย่างมากอาหารตามสั่งแต่เด่นที่สุดๆคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูแต่ชื่อเปิ้ลว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่ออนแสดงว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปิ้ลเด็ดที่สุดของตาจูมีมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วสาวหกปีละ ได้แล้วก็เหมือนเดิม ของดีของลำ กินหื้อมดหื้อเสี่ยงบดีหื้อเหลือ นี่จากป้ายร้านบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่ออนวงเล็บตาจู
ครับ
ราคาสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
นั่นครับ
ตาจูเป็นอย่างกับน้องบังเอิญครับ
เป็นเป็นอุ้ยครับ
อันนี้มาตั้งแต่รุ่นอุ้ยแล้วนะครับ
เป็นอุ้ย
แล้วเนี้ยน้องบังเอิญมาสืบทอดก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่ออนตาจู
ครับ ครับ
ความเป็นมาของร้านคือตาจูเนี่ยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวขายที่แม่ออน
ครับ
หลายสิบปีละ
ครับ
แล้วก็มารุ่นพ่อรุ่นแม่ของน้องบังเอิญ
ครับนั่นครับผมรุ่นที่สามครับ
อ่า รุ่นที่สามแล้วขายมาหลายสิบปีแล้วครับแต่วันอยู่แม่ออน
ครับ
ประเดี๋ยวนี้บุกเมืองเชียงใหม่แล้วเนอะอ้อ
ครับ
สันซ้ายเนี่ยของมาเปิดสาขานี่เมืองเลยครับ
สาขานี้กำลังเริ่มได้สองอาทิตย์ครับ
อ๋อ
สองอาทิตย์
นี่ลุงมาเร็วแล้วนะเปิดมาเปิดได้สองอาทิตย์เอง
ครับ
ร้านเปิดกี่โมงครับ
เปิดตอนนี้เป็นสิบโมงแล้วครับก่อนหน้านี้เก้าโมงครับของจะหมดประมาณบ่ายสามครับ
แล้ว แต่มาตะกี้ตอนเที่ยงต้องใจเย็นหน่อยโต๊ะเต็มมีเตาคิวตัว
ครับ
ใครหิวมาก่อนเนอร์สิบโมงเพิ่งกับเปิดแล้ว
ครับ
ร้านนี้บะห่วงเลยขายของนักเส้นก่อนนัก เครื่องก่อนนัก
ครับ
ธรรมดาก็อิ่มแล้ว
ครับ
รับประกันเลยบอกว่าหมูบอกว่าเนื้อ เด็ดมากเนื้อสดนุ่ม แล้วลุงเชื่อว่าไข่มาแล้วจะแบบผิดหวังเชื่อลุงเตอะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแม่ออนสาขากาสามแยกนะ มาจิมกันให้ได้นะครับ
ถ้าใครมาแล้วก็จะขอโทษด้วยครับได้กินแน่นอนครับผมรอหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ที่จอดรถด้านหลังครับผมยี่สิบกว่าคันได้อยู่ครับ
ลุงขอรับรองเลยว่า มาร้านนี้แบบผิดหวัง คนเต็มร้านมีต่อคิวอยู่ตะกี้กระหันกันแล้วเนาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเปิ้ลเนี่ยครบเครื่องที่สุดน้ำซุปเข้มข้นเนื้อเปื่อยเนื้อสดลำ บะเหนียวเลยลูกชิ้นกันใหญ่ๆใครจะสั่งพิเศษบอกเปิ้ลก๋วยเตี๋ยวหมูเหมือนกัน ลำขนาด